จบป หกเข้ามาเฮ็ดงานบางกอกกระผมเป็นเด็กบ้านนอกเด็กบุรีรัมย์เว้าอีสานย้อนแม่เป็นคนยโสอันนี้บ่ได้ขี้โม้ลาวคำเขมรคำฐานะปานกลางค่อนไปทางยากจนแต่บ่ได้ขัดสนแค่บ่มีกระตังแต่ที่ต้องออกเดินทาง เพราะหัวใจมันเรียกร้องย้อนว่ามักผู้สาวบางกอกผมก็เลยต้องออกจากบุรีรัมย์มักผู้สาวมักลูกเท่าแก่เลยขอเงินอีแม่ ขึ้นรถไฟลาไปหางานดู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 สไลน์กระมุมนอนเอาเมืองกอโอเนียงละออนอแม่อยู่พินแค่อยากให้เธอได้ยิน เธอปองนี้สไลน์ สไลน์กระมุมนะกระ
กูอยากบอกมึงว่ากูก็รักมึงไม่แพ้ใคร มึงต้องรักแต่กูนะ มึงต้องมีแต่กูนะ มึงต้องเป็นแฟนกันกับกูนะ ไม่รักเดี๋ยวกูจะต่อยให้ใจมึงช้ำเลย
ที่เธอเป็นเธออย่างนี้นะ ดีอยู่แล้วที่เป็นเธอแบบนี้นะ ดีอยู่แล้วเป็นความธรรมดาที่แสนจะพิเศษมากกว่าใครใดๆทั้งนั้น